กายบีบนมเก่งอ่ะมามะ สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกดค่ะ
แล้วก็เบบี้เกนค่ะ
วันนี้นะครับบอกเลยว่าเราจะไปเที่ยวกับรถคันใหม่ค่ะ
รถคันใหม่เลยเหรอคะป๊าป๊า
<laughs> นะคะวันนี้เราจะไปเที่ยวกับ นิสสัน เทอร์ร่า ใหม่นะคะคันนี้เนี่ยใหม่ล่าสุดจากนิสสันประเทศไทยเลยก็ต้องขอขอบคุณทางนิสสันด้วยที่ให้ยืมรถมาทดลองขับกันค่ะเป็นไงบ้างคะสวยไหมคะเด็กๆ
อืมมันสวยมากจริงๆนะป๊า ใช่ ดูทันสมัยมากด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวมารับชมกันค่ะว่ามันจะมีอะไรแล้วก็วันนี้เดี๋ยวไปฟาร์มอะไรครับหมอมาค่ะ
ปานขวัญค่ะ
อ่าจังหวัดราชบุรีนะคะกิจกรรมเยอะแยะเลยมารับชมกันค่ะ
โอ้
โอ้
ย
หมาม้าเอาอะไรไปไหนย้ายบ้านเหรอเนี่ยทำไมสัมภาระมันเยอะอย่างนี้
ก็ของเบบี้เกนมันเยอะเออด้วยหน่อย
นะวันนี้ เออ โอ
อื้ ม
โอ้ยทำไมมันพลุงพลัง
อะไรเนี่ย
คือ
จังนะคะ
มีเด็กเล็กมันก็ต้องเผื่อไปหมดเข้าใจไหมคะ
เออ
งั้นเดี๋ยว
มานี่มานี่
เดี๋ยวหนูเปิดเปิดท้ายรถให้ละกันอ้าว
เอาเร็วๆค่ะมาเปิดเร็วๆค่ะ
หนูเปิดเปิดไม่เป็น
อ้าว เปิดยังไงอ่ะ
รุ่นนี้นะใครเขาเปิดแบบนี้กันรุ่นนี้นะคะเขามีระบบเปิดกระโปรงท้ายแบบอัตโนมัตินะคะที่เรียกว่า
ยังไงคะ
auto liftgate ค่ะ
โอ
นี่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามือมือไม่ว่างเนี่ยต้องถือของเยอะๆนะคะเราก็ใช้เท้าเปิดไง
้ อ๋อแปลว่าถ้าเมื่อกี้มาม่าพลุงพลังมาคนเดียวมาม่าก็จึ๊บ
เอ อง่ายไหมคะ ใช่
เปิดได้เลย
ไม่ต้องวางของก่อนจะยังได้เออ
โอ้ เลิศมากเลย
เลิศเลอ perfect นะคะนี่อ่ะไป
รีบวางของก่อนค่ะ
ดูของได้เยอะค่ะ
อืม
อ่าพร้อมเดินทางแล้ว
เย้
ไปขึ้นรถเลยพร้อมเดินทาง
อ่า
ไปไป
ไปไปไป
เบบี้เกนเบบี้เกนไปไปไป
พร้อมใช่ไหม นี่คันนี้นะคะเขามี ไอโซฟิก นะคะเอาไว้ยึดกับคาร์ซีทเด็กด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยค่ะ
ป๊าป๊าจะอยากนั่งเบาะหลังอะเปิดให้ไกลหน่อยได้ปะ
รุ่นนี้นะหนูอ่ะไม่ต้องงัดเองเลยลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจัดการให้กดจากเบาะหน้าเลยเตรียมตัวนะหนึ่งสองสาม โอ้โห
ค่ะทำไมมันล้ำขนาดเนี้ย
อ่าดีไหมลูกอ่าขึ้นสบายสบายค่ะ เออเบบี้เกนชอบไหม <laughs> โอ้เบบี้เกนบอกว่าล้ำ
โห เบาะทั้งนุ่มทั้งกว้างเลย เหมือนโซฟาที่บ้านเลย
ไปพร้อมเดินทางค่ะ
ป๊าป๊าค่ะ
ขา
หนูขอดูการ์ตูนกับน้องได้ไหมคะ
จัดไปโลกอืม
เย้
นี่มาม่า
ขาค่ะ
อย่ามัวแต่เล่นมือถือบอกทางก่อนจะไปยังไง
เดี๋ยวมามากด Google Map ให้นะคะ
ค่ะ
นะคะ เฮ้ยป๊า แบตมาม่าจะหมดนะคะป๊าป๊ามีสายชาร์จอะไรไหมคะ พกมาปะ
โอ้โหรุ่นนี้ไม่ต้องสายชาร์จแล้วรุ่นนี้นะคะเขามี wireless charger ค่ะมาม่าเห็นตรงนี้ไหมนี่นี่นี่
อ่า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 
ตรงนี้เนี่ยเขาเป็น wireless charger ค่ะ
แล้ว
มามาวางเลยค่ะมาลองวางดูค่ะเออวางงี้แหละค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะมันก็จะชาร์จเองนะคะสะดวกไหม
วางไปอย่างเงี้ยนะ โห
ฮะ
ดีงามมากเลยปรบมือให้เลย
<laughs> อ่ะสำหรับใครที่มีมือถือ Apple นะคะก็สามารถเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay ได้นี่เราก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องมากังวลก้มๆเงยๆที่จะมาดูมือถืออะไรเงี้ยดูจอเก้านิ้วได้เลย
โอ้จอใหญ่มากจริงๆเลยนะป๊าชัดแจ่มแจ๋วเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวหาทางเลยนะ เอาละทุกคนพร้อมไปเที่ยวกับนิสสัน เทอร่าใหม่หรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลย
โอ้ป๊าซอยแคบขนาดนี้ขับดีๆนะคะเนี่ยรถคันนี้ยิ่งคันใหญ่อยู่เดี๋ยวไปเกี่ยวไปชนนะยุ่งเลย
มาม่าไม่ต้องกังวลเลยคันนี้เนี่ยอัจฉริยะมากค่ะเขามีตัวช่วยในการขับซอยแคบๆนะคะ
ยังไงคะ
นะคะ
โอ้
ทำให้เราเนี่ย ขับง่ายนะคะเขาจะมีกล้องรอบรอบคันเลยทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปขูดอะไรนะคะแม้กระทั่งแบบตรงต่ำๆก็ด้วยนะคะทีนี้ไม่ว่าหม่าม้าขับหรือป๊าป๊าขับเนี่ยก็อุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยกว่าเดิมในนิสสัน เทอร่าใหม่ค่ะ
โอเคเลยค่ะ ป๊าอีกหน่อยนะคะถ้ามาม่าจะไปตลาดหรือว่าจะให้ป๊าป๊าพาซอกแซกไปในเมืองหาของอร่อยๆทานก็สบายแล้วสิเพราะว่าเนี่ยระบบของรถคันนี้ดีมากๆเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวแวะซื้อของกินกันนิดนึงเนาะนะเข้าห้องน้ำนะคะดีไหม
ได้เลยค่
ดีไหมคะ
โอเค
ะ
หูป๊าเขามีเซ็นเซอร์เตือนได้ระยะไกลขนาดนั้นเลยเหรอคะป๊าป๊า
จะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เซ็นเซอร์หรอกมามามันล้ำกว่านั้นมากนะคะมันเป็นระบบส่งสัญญาณแจ้งเตือนค่ะเวลาที่มีรถที่เข้ามาใกล้จากด้านหลังนะคะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเนี่ยที่กระจกข้างเนี่ยคะมันก็จะมีส่งไฟกระพริบพร้อมเสียงด้วย
อืม อืม อือหือ อืมดีมากๆเลยนะเนี่ย
ป๊าป๊าค่ะ
ขา
ไฟที่กระจกข้างคืออะไรเหรอคะป๊าป๊า
อ๋อ ไฟตรงนี้ใช่ไหมคะ คือมันเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัย สามร้อยหกสิบ องศาของ Nissan Terra ใหม่ค่ะ
อื ม อืม
เวลาที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ยนะคะ แล้วเกิดว่ามันมีรถที่อยู่ในมุมอับสายตาเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยเตือนเราให้เรามีความปลอดภัยระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองค่ะ
โอ้ โหนิสสัน เทอร่าใหม่นี่เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะป๊าป๊า
โอ
มาห้น้าฝนเขียวปืดเลยค่ะ
ทุ่งหญ้าเขียวมากเลยนี่
ตอนนี้นะคะ เราเดินทางมาถึง
ปานขวัญ แดรี่ฟาร์มแล้วค่ะ
โอเค ที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูกันดีกว่า ไปดูหมูกันน้องรถเอามาหมู
หมูทำไมหมูมันเป็นสีดำไม่ใช่สีชมพูเหมือนในการ์ตูนอ่ะ
ก็หมูชมพูอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย เนี่ยหมูชมพูเป๊ะเลยฮะ
เออว่ะ
<laughs> โอเค ที่ปานฝันเดลี่ความก็เขาก็จะมีเป็นเซตต่างๆอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเซต A เนี่ยก็รีดนมวัวทำไอศกรีม
ไอติมเก็บไข่ไก่แล้วก็ให้อาหารสัตว์นะคะ
เก็บไข่ไก่สัก ห้าอย่างนะคะ ก็จะราคาตามนี้นะคะ แล้วก็ลดลงมาตั้งแต่สามร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปทำกิจกรรมเลยดีกว่า ไปไหมพร้อมพร้อมอุ้ยตะกร้าเป็นแบบนี้เลยคะใช่ครับโอ้เอามามาเอาเอาเบบี้เกมมากินนมเร็ว
กินไหม
กินนมไหม
กอดไว้อ่ะกอด
อุ้ยวัววัวมัมมัมเลยเอามัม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 จริงๆด้วย
วัวที่นี่มันขี้เกียจจังเลยมันนอนกินเลยอ่ะ
นอนกินเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิอุ้ยกินป้อนวัวเหรอ
นะมัมมัมนะโอ้โหดึงมันดึง
เยงลูก โอ้ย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 ผักไว้ดีไหม
โอ้
กินนมเหรอโอ้ยกินมุม ดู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 
เรามาดูหมูเต้นกันนะ มามาหันไปทางนี้หันไปทางนี้ หมูหันอ่ะ
ไม่ใช่ ป้อนกระต่าย
ตายจ๋าตายโอ้ยมามาหมู มีไก่ด้วยมันอยู่ด้วยกันได้ไม่ทะเลาะกันเลยอ่ะ
ใช่
เอสเกสให้เลยค่ะ
อ้าว
เอาหนีอ่ะ
นี่มามามานี่มามานี่
โอ้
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 หมูก็มา เอาตักให้หมูด้วยตักให้หมูด้วยน้องหมูเข้ามา
หมูหมู
ใจใจไปดูลูกหมูพวกนี้มันนอนตลกมากเลย มันนอนซ้อนกันหมดเลย
อืม ขนาดนี้มีหมูสิบกว่าตัว
เฮ้ยทำไมดูดิมันต้องขี่กันนะนี่คอกนี่นะใหญ่โตนะเดี๋ยวมานอนรวมกันอย่างเงี้ยคอกใหญ่โตมามามาดูดิ ไก่เมินดูไก่ไก่ปลอมตัวเป็นไก่ <laughs> เอากิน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  ไม่เอา กระต่ายกินแทนต้องวางมันไม่ยอมกินจากมือ ไปไปเก็บไข่กันอะ
เฮ้ยทำไมเดินไม่ไปอ่ะ
ลื่นเอ้ยเร็ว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 หกล้ม โอ้ตรงนี้มีกิจกรรมเก็บไข่ด้วยนะคะไข่ไก่อ๋อโอ้ยไข่ไข่ห้ามทำตกแตกนะเอาใส่ตะกร้าเร็วๆโอ้เสียวว่ะอันนี้นี่ใส่ตะกร้านี้ใส่ตะกร้านี้โอ้ยเก่ง มาเร็วหม่ำๆนะยื่นเลยยื่นเลยอ่ะ อ่าหมูหมูนะหม่ำหม่ำ
ใจเย็นๆกันลูกจะแย่งกัน
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
โอ้ <laughs> น่ารักไหมเกณฑ์เอาหมูไปเลี้ยงบ้านตัวหนึ่งไหม
สงสาร น่ารักจังเลย
<laughs> ก็พอกัน
กายทำอะไรกายโอ้ยทำอะไรบอกก่อน
อาบน้ำ
อ่าเข้าไปใกล้ๆหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าอาบน้ำเลยอาบน้ำเลย
โอ้ท่าทางจะเย็นสบายดีนะเนี่ย
อ่า
ฟิตฟิตเลย
โอ้ อ่าให้กายบ้างให้กายบ้างเอาให้ลงนะลูกขยับถังให้ลงหน่อยโอ้ยกายบีบนมเก่งอ่ะมามะ กายบีบนมเก่งมากเลยค่ะฮะเดี๋ยว
ปี๊ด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 โอ้
อ่ะที่นี่นะคะเขาก็มีกิจกรรมให้ทำไอติมด้วยนะคะชุดละหนึ่งร้อยบาทนะก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะอย่างแรกเราต้องใส่เกลือก่อนนะ โอ้มา ต่อไปใส่นมแล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะวิปครีมวิปครีม คนจนมันแข็งนะคะ ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือจะได้เป็นเนื้ออย่างนี้มา มา ตักออก นี่เราได้ไอติมนมสดเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปจะมาโรยท็อปปิ้งกันสี rainbow น่ารักมากมา โอ้โห
เรนโบว์มาก
เรียบร้อยสีหวานแหววมากมาเรามาชิมกันเถอะว่าฝีมือของเรามันจะอร่อยไหม
ไม่ใช่ฝีมือกายเจ๊กิบ
ฮะ ไอติมนมสดน่ะ อร่อยจริงมา
นี่มีคนอยากชิม อ่า อร่อยไหม
เยี่ยม
เยี่ยม
อ่ะเที่ยวกันเหนื่อยไหมฮะอ่ะมามาชอบกินชอบอะไรคะ
มามาว่านะเบบี้เกนน่าจะต้องชอบตรงกรงเล็กๆที่แบบให้อาหารสัตว์เก็บไข่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมแล้วเก๊ล่ะคะลูก
หนูชอบทำไอติมค่ะอร่อย
อ๋อแล้วกายอ่ะ
กายชอบบีบนม
อ่ะเด้
ว้า
เด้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 อ่าโอเคงั้นก็เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะต้องขับรถกลับบ้านกันยาวๆเลยนะคะ
อืม
นะ
ยาวๆเลยเหรอคะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
หนูเหนื่อยอ่ะงั้นหนูนอนงีบไปยาวๆเลยนะคะป๊าป๊า
ได้เลยเพราะว่านิสสัน เทอร่าใหม่เนี่ยนะคะเขามีกระจกนิรภัยตอนหน้าถึงสองชั้นทำให้ไร้เสียงข้างนอกมาเข้ามารบกวนค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมรถทริปแบบ one day trip นะคะที่พวกเราเนี่ยไม่ได้ไปสนุกสนุกแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ
ค่ะพูดถึงนิสสัน เทอร่าใหม่เนี่ยนะคะหม่าม้าชอบอะไรคะ
มามาต้องชอบเรื่องความปลอดภัยของการติดตั้งคาร์ซีทที่มีระบบ ไอโซฟิก ค่ะ
อ๋อแล้วกายอ่ะ
ไกชอบไอ้พับเบาะอัตโนมัติที่ปรากฏมา
อ๋อ แล้วเกสล่ะคะ
หนูชอบที่เป็นทีวีจอหลังข้าง
ค่ะส่วนป๊าป๊านะคะชอบ Wireless Charger ค่ะและครอบครัวไหนนะคะที่กำลังสนใจและมองหารถยนต์สำหรับครอบครัวนะคะที่ฉลาดดีไซน์เท่ราคาคุ้มแถมมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ครบครันนะคะก็อย่าลืมไป test ได้ได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศเลยนะคะ
นิสสัน เทอร่าใหม่ ปลอดภัยมั่นใจทุกเส้นทาง
เป็นรถครอบครัวที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน
วันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย